นะครับเข้ามาในพื้นที่นะครับ ก็ได้มีการสั่งการโรงพัก เถินกับแม่พริกนะครับเข้าตรวจสอบ ตามเส้นทางนะครับปรากฏว่าในวันที่ 6 กุมภาช่วง 6 โมงเช้านะครับมีรถต้องสงสัย นะครับคันนี้นะครับเป็น Isuzu นะครับแคปสีขาวทะเบียน 5735 ชลบุรี นะครับก็ได้ เข้า ติดตาม นะครับตัว คนร้าย2คนซึ่งขับรถมาก็หนีตามทางถนน นะครับ เถินตากผ่านอำเภอเถิน ปรากฏว่าคนร้ายทั้งสองเนี่ยนะครับก็จอดรถไว้ข้างทางแล้วก็หนีเข้าป่าไปนะฮะ ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าทั้งท้ายกระบะแล้วก็ในรถนะครับมีถุง ดำบรรจุ ยาบ้ามีจำนวน 30 ถุงนะฮะอยู่หลังรถ 18 อยู่ข้างในรถ 12 นะครับยาบ้าจำนวน 6 ล้านเม็ด นะครับก็หาตัวคนร้ายซึ่งหนีเข้าไปอยู่ในป่าข้างทางนะครับใช้เวลา ประมาณ 12 ชั่วโมง นะครับร่วมกับชาวบ้านกดดันจนกระทั่งได้ตัว คนร้ายที่ทำการขน สองคนนะฮะมีคนขับชื่อนายสอง นะกระบวนการมีรถ3คันนะฮะมีรถนำรถตาม รถนำ นะครับตอนนี้เราทราบแล้วนะครับเป็นรถกระบะ วีโก้นะครับทะเบียนตากนะครับ ท้ายมาแล้วก็ในส่วน ไอ้คนที่นั่งมากับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย นะครับเป็นผู้บริหารจัดการ นะครับโดยได้รับค่าจ้าง มาจำนวน2 ล้านบาท นะครับ2 ล้านบาทโดยให้ ไอ้เจ้าของรถ แคปเนี่ย500,000นะครับ ต้นทางก็คือ บ้านก้อน้อยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาปลายทางเนี่ยไปส่งให้ผู้ค้าที่จังหวัดอยุธยาครับ